เต็มเลยเสียงดีเสียงมวล
อันนี้แค่ลำซิ่งที่ได้ก็แม่นฟังเสียงลูกทุ่งเนี่ยมันธรรมดา
ครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าโอกาสหน้า
แมน เมื่อนี้ครับเลยขึ้นเชิญบนเวทีเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับพี่น้องติดตามทั้งคลิปอาจจะเห็นว่า
ครับ ครับ
นะครับครูที่สอนร้องสอนลำให้อุ๋งอิงนั่นก็คือครูตั้มนครินทร์
ครับ
ครับผม
แล้วก็แต่งผลงานเพลงล่าสุดก็มี
แมนครับผม
ครับเดี๋ยวโอกาสดีๆนะครับคงสิได้มาร่วมงานกัน
ครับ
นะครับแล้ววันนี้นะครับพร้อมกับอีกผู้หนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวให้เราฝาก YouTube เราสะบัดซะก่อน
ฮะ
บอกพี่น้องตอนนี้ทำ YouTube ด้วยนะครับกับครูตั้ม
ตอนนี้ครับผมกำลังทำ
ครับ
YouTube นะครับได้20 กว่ามือครับพี่น้องนะครับฝากเบิงฝากแง่งนะครับช่องตั้มนครินทร์นะครับครูหนองอุ๋งอิ๋งนำกันละกันเนาะนะครับขอนะครับทุกกำลังแห่งใจนะครับกดติดตามนะครับทางด้าน YouTube ของผมด้วยกันละกันนะครับเนาะเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษคือกันพี่น้องครับศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเบิงแง่งนะครับซอยเบิงซอยแง่งนะครับถือว่าเป็นศิลปินลูกหลานบ้านเฮานะครับหรือว่าสิเป็นคู่เพลงนะครับพบกับเป็นคู่เพลงน้องใหม่นะครับบ่ท่านใดเก่งปานใดนะครับเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังแห่งเอกกำลังแห่งใจให้น้ำแน่กันละกันพี่น้องเบิร์ดสุโขสุคนนะครับขอบคุณล่งกลางใจพี่น้องเบิร์ดสู้ตักเด้อพี่น้อง
สวัสดีครั้งหนึ่งครับครูเพลงคู่ก่อนลำซิ่งคนแรกของอาจารย์ตั้มอาจารย์ตั้ม ก่อนสิมาหอดอาจารย์ตั้มเจ้าหูจักว่าลูกสาวเจ้าไปจังไหนมาจังไหน
ครับผม <laughs>
เดี๋ยวนี้นะสิเปิดโตหอดผู้ผ้าน้องทำมาหากิน
ครับ
นี่ผู้ผ้าตะล่อนตะล่อนก่อนสิมาพ่อคู่ตั้ม
ครับ
ผู้ใดล่ะปะที่นี่
เอามาเลยครับพอไก่ครับเรียนเชิญพอไก่อุ๋งอิงมาด้วยกันเลยลูกมาด้วยกันเลย
อ่ะ นี่ผู้
พอไก่นะครับผู้ที่พาอุ๋งอิงไปร้องเพลงตามตลาดนัด
ขี่ซาเล้งจูงบักกะโหลไปคือผู้นี้ครับพี่น้องครับนี่
ประมาณปีกว่าพอนี้เพิ่นว่า พาอุ๋งอิงนี่เลิกเรียน แล้วใส่สุดนักเรียนไปร้องเพลงตามตลาดนัด
ครูต่ำพระขี่ซาเล้งไป
ครับพอไก่
นี่
หลังจากนั้นคือพอไก่ นะครับเนี่ย พาลูกพาหลานไปร้องเพลงตลาดนัดหลังจากนั้นอุ๋งอิงก็ไปออดิชั่นบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เนาะ นะครับนี่สวดๆให้พอไก่นะครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับผมพ่อไก่อุ๋งอิงครับผมที่พาอุ๋งอิงไปร้องเพลงตลาดนัดครับผมครั้งแรกในชีวิตครับผม
พอไก่ครับเป็นจะได้ครับผมไปเอาลูกเจ้ามามันพัดลูกผากกันบ่คงบ่ว่ากันเนาะ
คงบ่ว่ากันดอกครับบอสครับผม
<laughs> ต้องดีใจและส่งเสริมไปข้างหน้า
ดีใจดีใจแห้งครับดีใจจนว่าน้ำตาไหลครับผม
ครับ
ดีใจน้องได้มายืนจุดนี้ ประสบความสำเร็จทุก สิ่งทุกประการครับผม
ดีใจตื้นตันครับพี่น้องครับ แล้วก็ทั้งด้านนะครับพอไก่แล้วก็คู่ต่ำเนาะคู่ต่ำนี่อุ๋งอิงไปหัดร้องหัดล่ำน้ำคู่จักเดือนครับ
ครับ หัดหลอกหัดล่ำประมาณเกือบปีครับผม
เกือบปีหนึ่ง
ครับ ตั้งแต่น้องกำลังขึ้นม.3กำลัง
เป็นหัดล่ำซิ่งกันป่ะครับ
ครับผมช่วงนั้นกำลังน่าจะเรียน อยู่ม.3 เลยเนาะนางเนาะ
ม .2 จะขึ้นม.3
นะ
ค่ะ
ม.2 สิขึ้นม.3 นะครับถ้าจำได้นะครับผมกับสั้นๆอยู่ตอนนั้นนะครับเพิ่นบ่ทันได้ไว้ผมยาว นะครับ
ครับหลังจากนั้นก็ยินข่าวว่าเพื่อนมาออดิชั่นบนเวทีสาวน้อยแพง
แมนครับ
ครับมีความรู้สึกจะได้กับลูกศิษย์ลูกหาที่มาถึงมือนี้ครับ
มาถึงเมื่อนี้นะครับมันมากกว่าคำว่า ปลื้มใจนะครับมันมากกว่าคำว่าดีใจ นะครับที่พี่น้องให้ความหักความแพงนะครับลูกศิษย์ผู้นี้นะครับมาหอดฟังฝันนะครับ เพิ่นมา
ขอบคุณครับสำหรับมาลัยน้ำใจนะครับเนาะ
ต้นไม้ เพิ่นว่าต้นไม้สีงอกสีงามใดนะครับกระย้อนดินย้อนปุ๋ย นะครับศิลปินลูกหลานบ้านเฮาสีดงสีดังใดนะครับกระย้อนกำลังแห่งเอิกกำลังแห่งใจสายท่านำใจพี่น้องนะครับซอยเบิงซอยแง่งนะครับลูกหลานบ้านเฮานะครับให้เจิดจรัสนะครับใน เวทีนะครับในบนเส้นทางสายศิลปินนะครับจะได้กับฝากพี่น้องฝากเบิงฝากแง่งนะครับศิลปินบรรสุขสุคนของวงสาวน้อยนับตั้งแต่นะครับประวัติเป็นทั้งด้าน ไฟดนตรีนะครับตั้งแต่ค่อนไหวพุ่นไปขึ้นไปพุ่นหลับพี่น้องนะครับเนาะนะครับซอยเบิงซอยแง่งนะครับให้กำลังให้เอิกกำลังแห่งใจทีมงานเฮานะครับได้มีกำลังแห่งเอิกกำลังแห่งใจสู่การสู่งานต่อไปนะครับขอเสียงสวดๆให้ทางบอสโจน้ำเนยกันละกันครับผม
ขออนุญาตเสริมครูต่ำจะหน่อยหนึ่ง
ครับ
ต้นไม้เมื่อกี้นี่ว่าใส่ปุ๋ยมันจะงาม
ครับผมต้น
แต่ถ้าบวสิบคนบวสิเป็นต้นไม้ถ้าเสียมันซื้อมันตรงมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ปลูกกับผู้ถนอมเพราะฉะนั้นขอบคุณพ่อไก่นะครับ
ครับ ขอบคุณทางด้านพ่อไก่น้ำกันละกันเนาะนะครับ
ปลูกฝังลูกเต้าให้มาหอดมือนี้ได้
ก็ขอบคุณครับแม่แม่ FC นะครับเนาะที่ สนับสนุน น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ ได้มายืนอยู่จุดนี้บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอย่างสง่างามนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณบัดโจยมนินนะครับเนาะผู้ดูแลน้องและ สัมผัสน้องนะครับเนาะ
เดี๋ยววันนี้ลูกสาวนะครับวันนี้ลูกสาวมี สิ่งที่มอบ
ค่ะ ขอบคุณพ่อไก่และก็ครูตั้มนะคะเด้อที่คอยสอนหลอกสองลำหนูเนาะค่ะเนาะ เป็นสองคนที่หล้านับถือส่ำพ่อส่ำแม่ค่ะ เพิ่นเป็นคนแรกที่คอยสอนหนู ตั้งแต่หนูก้าวเข้าวงหมอลำครั้งแรกก็คือครูตั้ม แต่ก่อนจะมาเจอครูตั้มก็พ่อไก่นี่ล่ะค่ะพาไป จากเด็กน้อยตาดำๆผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไปร้องเพลงตามตลาดนัด จนได้ก้าวขึ้นมาสู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ขอขอบคุณพ่อเด้อค่ะเด้อ
และอีหลานะครับซิมอบ นะครับเคารพครูถือว่าเป็นพ่อเป็นครู นะครับมีพวง นะครับพวงมะลินะครับสัญลักษณ์แห่งความกตัญญู นะครับ มาให้ อีพ่อไก่คนแรก นะครับผู้พาไปลองล่ำตามตลาดนัด นะครับ มีวันนั้นก็ถือว่า นะครับกว่าจะถึงวันนั้น กว่าจะถึงวันนี้นะครับมีวันนั้นก็เพราะมีวันนี้ นะครับ
ขอบคุณนะคะเด้อ
อีกผู้หนึ่งครับนั่นก็คือคุณครูนะครับครูตั้มนครินทร์ นะครับครูผู้ฝึกร้องฝึกล่ำให้นะครับผู้คนแรก นะครับ กว่าจะมาถึงวันนี้นะครับโดยการเพาะบ่ม นะครับศิษย์มีครูอยู่ไหนก็เจริญศิษย์เคารพครู อยู่ไหนก็นะครับเจริญเฮงๆดังๆปังๆนะครับ
และที่ลืมบ่ได้ก็คือพ่อเด้อจ้าเด้อที่ให้โอกาสหนู ขอบคุณพ่อแล้วก็ แม่นุชเด้อจ้า ถ้าแม่นมื้อนั้นพ่อบ่ให้โอกาสก็คือสิบ่ได้มายืน บนสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็บ่มีชื่อเสียงได้ส่ำนี้
จากใจลูกสาวหลาครับ
ตั้งใจเอาพ่อกะสีเคียงข้างหนู ไปตลอดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพ่อก็อยู่เคียงข้างหนูไปตลอดตั้งใจเอา
เมื่อนี้ถือโอกาสเอาเวทีมองนี้เอาสนามเทียมเพื่อบางกูนะครับเป็นเวทีแห่งความทรงจำนะครับที่ครูทั้งสองได้มายืนบนเวทีแห่งนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับพ่อครูทั้งสองอีกครั้งหนึ่งครับเป็นครูทั้งสอนล่ำเป็นทั้งครูชีวิตนะครับคู่ชีวิตที่ให้สู่ได้นะครับเพราะว่าสิเป็นหาสู่ตามตลาดนัด
ขอบคุณครับ
เนาะนะครับและก็ผลงานเพลงใหม่นี่กำลังสิเป็นคู่คนต่อไปครับพี่น้องครับเพลงหยังก็เจ้าสิแต่งให้ลูกสาว
น้ำตาอีลาน้อยครับ
นี่
น้ำตาอีลาน้อย
ใกล้สิแล้วไปขึ้นแล้ว
แล้วร้อยครับแต่งเรียบร้อยแล้วก็ดนตรีมืออื่นน่ะสิมาเป็นเดโมให้เพิ่นได้ลอง
นั่น นี่ฝากไว้กับพี่กับน้องครับกับครูคนใหม่ครับครูโจยมนินทร์ครับ
หัดลอง จากปลายปากกาของพ่อเองครับที่เห็นลูก ว่ากำลังเกิดอิหยังขึ้นในตอนนี้อาจจะบ่ได้เก่งซ้ำ คู่หรอกครับว่าการเทียบเท่าคู่แต่ว่าคือแต่งเฉพาะกิจให้ลูกเฉยๆ
อ้าวมีอย่างสิมาแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งบ่เดี๋ยว
นะครับ ครับ
พอกับลูกมีอย่างมามือนี่
กับบ่เป็นหยังครับก็ถือว่าเฮาลองล่ำไปแล้ว
ครับผม
นะครับมื้อนี้ต้องขอบคุณครูตั้มอีกครั้ง
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ พ่อไก่อีกครั้ง
ครับผู้ที่ส่งต้นกลางงามๆปลูกไว้แล้วกล้าไว้แล้วส่งมาเดี๋ยวทีมงานผมที่ส่งลูกสาวต่อให้มันได้กินหมากกินผลนะพอเด้อขอบคุณมากๆครับที่ส่งมาให้นะครับขอบคุณเป็นอย่าง
นะครับ
ค่ะ
สูงครับขอบคุณครูตั้มอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณพี่น้อง
ครับ
FC แฟนคลับที่ซอยการสนับสนุน 1,700 ล้านตอนนี้ที่พี่น้องกำลังติดตามค้นหาน้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้เนาะนะครับขอบคุณครับ
ค้นหา ครับเอาขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่กำลังรับชมออนไลน์